สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะใครสนใจรถกระบะตอนเดียวนะครับ วันนี้เรามีรถอีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรานะฮะติดตามผลงานการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยและก็คุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามีเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J Manual นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว REVO ตู้คาโก้นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่คุณลูกค้านะฮะเราอยากจะแนะนำเลยนะครับใครที่กำลังมองหาตู้พื้นเรียบนะครับหรือว่าตู้แห้งอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ยมีรถเข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของตัวราคาด้วยสภาพด้วยนะครับวันนี้รถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถไปพร้อมๆกันนะครับส่วนของตัวรถจะเป็นปี 15 นะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตันต่อมีหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับพบเจอว่าเฮ้ยรถย้อมแมวมารถชนมาเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้านะฮะ reflector นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบดำด้านนะครับตัวนี้นี่ก็จะเป็นตัวหน้า A1 นะครับหรือว่า Revo ตัวโฉมแรกๆก็จะเป็นตัวโมเดลแบบนี้เลยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 2.4 นะฮะรหัส 2GD นะครับ 2,393 cc ตัวเครื่องสวย กริปนะครับค่อนข้างที่จะเดิมสุดๆนะฮะปี 15 นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองดูเนี่ยในเรื่องของตัวอายุตัวรถเนี่ยรถ 5 ปีกว่าแล้วนะครับคุณลูกค้าอาจจะคิดว่าเฮ้ยการใช้งานมันเยอะหรือเปล่าตัวรถสภาพไม่ได้แล้วหรือเปล่าไม่สามารถที่จะใช้วิ่งงานได้แล้วหรือเปล่าตามที่เห็นตรงนี้เลยครับแต่ถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวรถที่ร้านแล้วก็มาทดลองขับกันอีกทีหนึ่งนะครับขาหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะหัวนน็อตนะครับไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีนะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับหรือว่าตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงทุกอย่างอยู่ครบหมดอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆเดิมๆแห้งๆใสๆแบบนี้นะฮะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับราคาผมบอกเลยว่าเบาๆแน่นอนนะครับใครที่กำลังติดตามเราอยู่แล้วก็เล็งเป็นตัวรถรุ่นประเภทแบบนี้ไว้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่งั้นรถไปแล้วจะมาเสียดายเสียโอกาสตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับในส่วนตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถนะครับภายนอกแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวเรื่อง warranty ร้านเนี่ยเรารับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตรงนี้เรามีระยะเวลาให้นาน 1 ปีเต็มๆนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวล้อเดิมโรงงานอยู่นะครับเป็นล้อกระทะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวล้อแม็กคู่หน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันที่ร้านนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันร้านเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับโดยเบื้องต้นเลือกตัวรถก่อนถ้าเกิดคันนี้มันถูกใจถ้าเกิดคันนี้มันใช่นะครับกับถูกต้องกับลักษณะของตัวงานที่เราต้องการเอารถไปวิ่งคันนี้เลย 2.4 จบแน่นอนนะครับถัดมาก็เป็นส่งตัวไฟเลี้ยวนี่จะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยอันนี้จะเป็นตู้ Carry Boy นะฮะแท้ๆเลยนะครับ CargoBox Carry Boy ตัวไฟด้านบนอะไรทุกอย่างนี้อยู่ครบหมดนะฮะเดิมๆนะครับถ้าเกิดมองหารถตู้แห้งสักคันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แบรนด์ที่คุณลูกค้า ลอง request เข้ามานะครับจะเป็น MKC นะครับแล้วก็จะเป็นตัวตู้ Carry Boy นะครับก็จะเป็นตัวตู้แท้ๆแบบนี้เลยในเรื่องของตัวยี่ห้อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างจะชั้นนำอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าส่วนใหญ่ถึงเลือกการใช้งานอะไรอย่างนี้เยอะนะครับตัวเปิดฝาถังน้ำมันก็อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับส่วนล้อหลังเนี่ยตรงนี้เราน่าจะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวล้อกระทะผ่าให้นะครับขอบ 14 แล้วก็พร้อมกับยางมิชลิน XCD นะครับตรงนี้เราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะฮะยังไงก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับสภาพด้านข้างตู้สวยนะฮะเดิมๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สีขาวนะฮะสวยมากนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเรามีการเก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับโดยเบื้องต้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณลูกค้ามาดูตัวรถที่ร้านนะครับแล้วก็มาทดลองขับนะฮะนี่คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับสำหรับด้านท้ายนะครับตัวฝาท้ายนี่โอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายอะไรอย่างนี้มีให้นะฮะตัวลงตัวล็อกอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีให้ครบหมดนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากให้เราเสริมแหนบเพิ่มเติมยังไงอย่างเช่นเดียวกับล้อแม็กนะฮะมันก็อยู่ในกรณีเดียวกันนะครับถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยขออนุญาตนะฮะเปิดในส่วนของตัวภายในตู้ให้คุณลูกค้าดูกันหน่อยนะครับ โหค่อนข้างที่จะเนียนสวยนะฮะทรงสีอะไรต่างๆแบบนี้นะครับตัวพงตัวพื้นทุกอย่างครบนะฮะสวยมากนะครับนี่คือในส่วนของตัวตู้คาโก้ที่เป็นของ Caddy Boy นะฮะบางคนอาจจะวิ่งแบบน้ำแข็ง ส่งพัสดุวันต่อวันนะครับหรือว่าเน้นในเรื่องของตัวขนของวิ่งรับงานอิสระทั่วไปเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวลักษณะของตัวงานที่เป็นรถแบบตู้คาร์โก้แบบนี้เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับขึ้นอยู่การใช้งานของคุณลูกค้าด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะครบและก็อเนกประสงค์มากกว่านะครับถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยพื้นมันจะเป็นตัวพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเกิดเราวางพวกพัสดุล่ะ3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะครับสบายๆเลยเหลือพื้นที่ด้านบนไว้อีกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยความสูงจะอยู่ที่2เมตรนะฮะความสูงตู้นะครับจะอยู่ที่2เมตร Carry Boy Cargo Box แท้นะครับแท้ๆเลยตู้สวยมากนะครับนี่คือในส่วนของตัว body ด้านนอกทั้งหมดนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านหรือว่ามาทดลองขับรถที่ร้านก่อนได้นะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้นะฮะต้องครบต้องจบภายในร้านเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัวภายนอกประมาณนี้นะครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับสำหรับภายในนะครับก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันถึง3จุดนะครับ Revo เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างนึงเลยนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับเครื่องเล่นล่ะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะฮะตรงนี้สามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect กับบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB มาให้นะครับส่วนตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual ตามปกติเลยนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับพื้นฐานตัวรถ standard ส่วนของกระจกนี่เป็นแบบปรับมือหมุนนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะพวก Revo ปี 15 16 ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบปรับมือหมุนซะเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว 2.8 เนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วเนี่ย CC สำหรับเครื่อง 2.4 ลิตรเนี่ยมันน่าจะการใช้งาน ตอบโจทย์สำหรับเรากว่านะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ส่วนบุคคลด้วยนะฮะถ้าเกิดอยากได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าต้องทำไงเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่คุณลูกค้าขอมาเนี่ยทั้งตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆหรือว่าส่วนผสมอะไรต่างๆนะครับมาคุยกันหน้าร้านอาจจะมีวงเล็บไว้แบบนี้สักนิดนึงได้เกือบหมดทุกคนนะครับโอเคส่วนของตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะสีดำนะครับแบบ60ต่อ40ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราคัดรถพวกแบบปี15ตัวรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นยอดนิยมของคุณลูกค้าหลายคนก็แล้วกันนะครับทั้งตัวที่เป็นตู้คาร์โก้หรือว่าตอนเดียวนะฮะแล้วก็ราคาย่อมเยาวด้วยนะครับตัวรถซื้อง่ายขายคล่องนะครับอะไรสามารถหาได้ง่ายซ่อมศูนย์ก็ได้ซ่อมด้านนอกก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แข็งนะฮะสำหรับโตโยต้าเลยนะครับแล้วก็เรามียอดขายหรือว่าจำนวนการปล่อยรถตัวรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวภายในนะฮะสภาพโดยรวมเราบอกเลยนะครับ 98% รถสวยพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะฮะแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดูตัวรถ Revo 2.4 คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้นี่แดดยังไม่มานะครับตอนนี้แดดมาแล้วต้องรีบนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะรถสวยพร้อมใช้นะครับ 2.4 ตัว J Manual ปี 2015 นะครับตอนเดียวตู้คาร์โก้ Carry Boy นะฮะสำหรับคันนี้ที่ร้านของเรานะครับจะขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ขอเพียงแค่มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้รายละเอียดนะฮะที่ชัดเจนอะไรต่างๆ แบบนี้เรามาคุยกันนะครับ เรื่องไงลงรายได้อะไรงี้มาคุยกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับคันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับคุณลูกค้าหลาย ๆ คนด้วยนะฮะใครที่กำลังมองหา Revo 2.4 ที่เป็นตัวตู้คาร์โก้แบบนี้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ